สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาตัดแต่งกิ่งต้นมะนาวนะคะ ดูฟักของยายค่ะ นี้เก็บไปกินตั้ง จะถึง50ลูกแล้วนะคะ ตรงนี้เขาขึ้นเองนะคะ เกิดเองโดยที่เราไม่ได้ปลูกค่ะ ดูสิ เขาก็ออกดอก มาเรื่อยๆเลยนะคะ ออกดอกมาแล้วก็ติดลูกให้เรา เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็ อีกลูกหนึ่งนี่ก็เก็บไปให้เพื่อนเยอะแยะแล้วนะคะ นี่ก็ต้นมะเขือพวงค่ะ ออกลูกดกมากเลยนะคะ ดอกขาวเต็มต้นเลยค่ะ ยายจะมาตัดต้นมะนาวต้นนี้นะคะ มะนาวต้นนี้เขาดก มากๆเลยค่ะ เป็นมะนาวที่ไม่มีเมล็ดนะคะ น้ำของเขาเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เวลาเขาออกดอกนะคะ เป็นช่ออย่างนี้เลยนะคะ เวลาเขาติดลูกลูกของ เขาก็จะเป็นพวงเลยค่ะ เป็นมะนาวที่ดกมากเลยนะคะ ยายก็จะมาตัดแต่งกิ่งเขาค่ะ กิ่งไหนที่เราไม่เอาไว้เราก็จะตัดทิ้งนะคะ กิ่งอย่างนี้นะคะ เราไปทำควบแน่นก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีต้นพันธุ์นะคะ ถ้าไปเจอก็ไปขอกิ่งเข้ามาแล้วเราก็มาควบแน่นไว้ค่ะ1 เดือนออกรากเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ควบแน่น ยายทำแล้วค่ะ กิ่งนี้เราจะตัดออกนะคะ ตัดออกเพื่อที่จะให้เขามีดอก มีลูกให้เรานะคะ ตัดเอาเลยค่ะ โอ้ย น้ำปากค่ะ อุ้ย กรรไกรก็ไม่คมเนาะ ชุด กรรไกรติด เราจะเลื่อยประมาณไหนนะ กิ่งนี้เอา ออกหรือเปล่านะ ตัดตรงนี้ออกก่อน เกะกะ เราจะเลื่อยตรงนี้ออกนะคะ นี่ ขาดแล้วค่ะ เขามีลูกด้วยนะคะ เสียดายกิ่งอย่างนี้นะ เอาไปชำควบแน่น กิ่งเล็กๆ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดออกไปเลย ไม่ต้องเสียดาย ตัดกิ่งมะนาววันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย